สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง รับจ้าง เพื่อนทำการบ้านแต่ดันโดนครูจับได้กัน เย่เย่ไปดูกันเลย เฮ้ย นี่พวกเรา เออคือฉันยังไม่ได้ทำวิชาคณิตของครูออยเลยอะขอไปทั้งทำก่อนได้ไหม ฉันก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน ฉันก็ยังไม่ได้ทำอ่ะ ฉันก็ยังไม่ได้ทำมาทำไงดีล่ะ
เฮ้ยฉันก็ยังไม่ได้ทำมา
ฉันก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน อ้าว ยังไม่ได้ทำกันทั้งแก๊งเลยเหรอเนี่ย นั่นนะสิโอ้ยสงสัยต้องนั่งทำแล้วอดเล่นเลยอ่ะ อืมใช่ ทำไงดีอ่ะ เนี่ยคาบบ่ายนี้ก็คาบของครูออยแล้วนะ นี่ทุกคน ทุกคนยังมีเวลานะ ครูออยกว่าจะกลับมาอีกตั้งนาน นี่ นายเงียบไปเลยนายไม่ใช่แก๊งเรา <laughs> เข้าทางแล้วล่ะ เพื่อนๆ ฉันทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ฉันไม่ได้จะให้ลอกหรอก แต่ฉันจะเปิดร้านรับทำการบ้าน ฮะ จริงเหรอ ใช่ เฮ้ย เออเล่มละเท่าไหร่อ่ะ เล่มละยี่สิบโอ้ยถูกอ่ะ ไม่ต้องกินขนมเย็นมาละ มาใช้เงินนี่แหละ เออนี่ทุกคนแต่มันผิดนะ ถ้าครูจับได้นี่เราก็โดนกันหมดเลยนะ เฮ้ย นายไม่ต้องยุ่งได้ไหมเฮ้ย มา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 เลยเชอรี่ เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่ะ เอามาทุกคนหยิบหนังสือตัวเองมาเลย นี่นี่นี่ทีละคิวนะ ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งฉันขอก่อน จ้าลูกพี่ ทำแป๊บเดียวพอครูออยกลับมาเสร็จทุกเล่มแน่นอน ยี่สิบ สี่สิบแปดสิบเอ้ยหกสิบแปดสิบ หนึ่งร้อยร้อยยี่สิบอุ้ยฉันจะได้ตั้งร้อยยี่สิบบาทแน่ นี่นายเอ๋อนายสนใจมาทำการบ้านฉันไหมยี่สิบบาทเองนะ ไม่สนหรอกเราทำการบ้านมาตั้งแต่ที่บ้านเรา ก็เรื่องของนาย <laughs> มาฉันทำให้เพื่อนดีกว่า เนี่ยง่ายๆแค่นี้เอง เขียนอย่าลายมือเหมือนกันนะ เดี๋ยวครูจะจับได้เอา โอเคโอเค มาเล่มต่อไปมาเลย มาจ่ายเงินด้วยจ้า ไม่จ่ายก็ไม่ได้คืนนะ อ่ะนี่นี่นี่เอาไปเลย นี่ให้เลยสี่สิบไม่ต้องทอน โห เต็บด้วยใจดีจัง ฉันก็ได้ร้อยสี่สิบไปสิ <laughs> ไม่ใช่สี่ร้อยหกสิบ <laughs> โอ้ย ธุรกิจการทำการบ้านของฉันนี่ดีจริงๆเลย มา นายจ่ายเงินเลย วางเงินไว้ให้ทุกคนเลย นี่นี่เอาไปวางวางเอ้ยเงินตกแล้ว อ่านี่นี่วางให้แล้ว โอเคขอบคุณมาก เสร็จทุกเล่มแน่นอน อุ้ย ทำไมทำกันอย่างนั้นล่ะ ไม่ทำเอาเองล่ะ โอ้ยนี่นายเป็นบ้าเลยของนายเนี่ย ก็พวกเราก็อยู่ของพวกเราดีๆอ่ะ เฮ้ย นายนี่นะน่ารำคาญจริงๆเลย ใช่ใช่เป็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ อะไรขัดอยู่ได้อะใช่ นี่ฉันจะทำธุรกิจทำการบ้านของฉันนะ ฉันรับทำการบ้านเล่มละยี่สิบบาท ถ้านายไม่สนใจ นายก็แค่อยู่เงียบๆไปไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา แต่ถ้าครูจับได้อะฉันจะไม่ยุ่งด้วยหรอก ก็แล้วไงอะใครให้ยุ่งกับนายล่ะ เฮ้ย ครูเนี่ยไม่มีทางจะจับพวกเราได้แน่นอน <laughs> เฮ้ย จะดีเหรอ นี่ยังไม่หยุดใช่ไหม เออก็ได้ เราไม่ยุ่งก็ได้ อยากทำอะไรก็ทำไปเลย มาเล่มที่สามมาจ้า วางเงินไว้หมดแล้ว ครบ โอ้ย มีความสุขจังเลย เสียเงิน แต่ว่าไม่ต้องเสียแรง ไปพวกเราไปเล่นรอกันดีกว่า เสร็จแล้วบอกด้วยนะ ได้ได้ได้ โอเคไม่ต้องรอละ ไปไปเล่นรอกันดีกว่า <laughs> มามาเล่นในห้องนั่นแหละ อยากจะตีหัวนายจริงๆเลย ฮะ ทำตัวเออเออแล้วยังจะมาแบบทำตัว อะไรของนายก็ไม่รู้ น่ารำคาญจริง ก็ฉันเตือนนายเฉยๆ ว่าถ้าครูจับได้พวกนายจะโดนกันหมด โดยเฉพาะเธอเลย โอ๊ย อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ฉันบอกว่าฉันจะทำธุรกิจทำการบ้าน อ้าย เฮ้ย ปลดปล่อยอารมณ์ อย่าทำให้เจ้าของร้านอารมณ์เสียสิ เดี๋ยวเผลอมาขีดการบ้านพวกเราทิ้งซะทำยังไงล่ะฮึแล้วก็เละหมดเพราะนายเลยนะ ขอโทษ เราไม่ยุ่งกับพวกนายแล้วอยากทำอะไรก็ทำไปเลย อ้า ฉันบอกไว้เลยนะนาย เด็กเรียนแบบนายเนี่ย จะเจริญเหมือนกับคนที่เปิดรับทำการบ้านเหรอ ได้ทั้งเงินแถมเสียแรงนิดหน่อยเอง อ่ะ เสร็จหมดทุกเล่ม เห็นไหมแป๊บเดียวเอง นายทำมาจากบ้านแล้วจะถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็คอยดูก็แล้วกันนะ ไปไปทุกคนไปเอาการบ้านกัน โอเค ขอบคุณนะที่มาอุดหนุน ไว้หลังจะมาอุดหนุนบ่อยๆเลย ไปนั่งรอครูออยกันดีกว่าทุกคน โอเค นั่งรอสวยๆ เฮ้ยไปกินข้าวมาซะอิ่มเลย ใกล้จะคาบตัวเองแล้วด้วย เดี๋ยวไปเข้าก่อนเวลาไปเลยละกันนะ จะได้ตรวจการบ้านเด็กๆไปด้วย ไปไปไป เด็กๆนั่งกันเรียบร้อยเชียวแปลกๆ ปกติเล่นกันเจี๊ยวจ้าวเลย อ่าเด็กๆครูมาแล้วจ้า มาการบ้านเสร็จหมดไหม เสร็จหมดค่ะ เสร็จครับ โอเค เสร็จทุกคนอุ้ยน่ารักจังเลยวันนี้อ่ะเดี๋ยวส่งการบ้านมาข้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวคนข้างหน้าเอามาให้ครูเลยค่ะ เออเดี๋ยวผมยื่นให้นะครับ นี่ครับ เออโอเคมีแค่นี้ใช่ไหมที่จะส่ง ส่งทุกคนแล้วนะ ค่ะ มา นี่ ของเด็กชายลีโม่ถูกต้องค่ะ เย้ เดี๋ยวค่อยมารับสมุดไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวครูไปแจกดีกว่า อ่ะ เด็กหญิงเอมมี่ผิดนะคะ ผิดหมดเลยอะ อ้าวครูสอนไปไม่เข้าใจเหรอคะเมื่อวานน่ะ เออสงสัยจะเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยค่ะ หนูอาจจะเบลอๆค่ะ อ๋อโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของใครเนี่ย ชื่อไม่เขียน เอ้า ตอบเหมือนเอมมี่เลยอะ ของใครลายมือเนี่ย เนี่ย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 ของใครคะทำไมตอบเหมือนกันน่ะ ลอกกันมาเหรอ เออ น่าจะบังเอิญมากกว่าครับครูอ๋ออ๋อโอเค ของเนเน่ตอบเหมือนเลย เหมือนสองคนนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยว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 ยังไม่ตรวจนะ ขอดูทุกเล่มก่อน คืออะไร ของเอ๋ก็เหมือนกัน ของครีมก็เหมือนกันอีก เฮ้ยทำไมเหมือนกันทุกคนเลยอ่ะ เอิม ฮะ ยอมรับมา ฮึม ทุกคนทำไมถึงเหมือนกันลอกกันมาใช่ไหม ลายมือไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าอะไรอ่ะทำไมเหมือนกันทุกข้อเลยคำตอบเนี่ย ฮะ ทำไมเธอทำแบบนี้ เออใช่ทำไมไม่เขียนให้มันดีๆล่ะ ขอโทษฉันไม่รู้มันถูกหรือผิดอ่ะ ยังไงคะนักเรียน สรุปตอบมาค่ะ ถ้าไม่ตอบครูจะหักคะแนนทั้งห้องนะคะ ครูครับเดี๋ยวผมตอบให้ อ่ะเด็กชายลีโม่พูดมาลีโม่ อะไร เพื่อนเขาจะพูดให้เขาพูดไปสิคะ อ่ะว่าไงคะ คือคนข้างหลังสุดคนนั้นนะครับ เขารับทำการบ้าน ฮะ รับทำการบ้าน ใช่ครับ แล้วเล่มของเขาก็เล่มนั้นนั่นแหละครับ ที่ไม่มีชื่อเนี่ย เออเออเออ ฮะ นี่เธอรับทำการบ้านเหรอ อ้ายลีโม่พูดทำไมเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะนักเรียน เอางี้ ทุกคนไปยืนกระต่ายขาเดียวอยู่หน้าห้อง ส่วนเธอ ครูจะหักคะแนน ยี่สิบ คะแนน เฮ้ยลีโม่เป็นเพราะนายคนเดียวเลย บอกไม่ยุ่ง แล้วไปฟ้องครูทำไมเนี่ย นั่นน่ะสิ นี่ไม่ต้องไปว่าเพื่อนเลย แล้วทำไมเธอไม่เตือนเพื่อนลีโม่ ผมเตือนแล้วครับเขาก็หาว่าผมเอ๋อมั่งผมซื่อบื้อผมไม่ควรสนใจเรื่องของพวกเขาอะไรเงี้ยครับ โอ้โหว่าเพื่อนด้วย นี่บอกเลยนะพวกเธอเนี่ยน่าตีจริงๆเลยอยากจะตีคนละทีนะเนี่ยแต่ว่าไม่เอาหมดเปลืองแรงไปไปทำโทษ อ้าวส่วนเธอมาชื่ออะไรบอกชื่อจริงมาเลยเดี๋ยวจะหักคะแนนสักยี่สิบคะแนนดูซิจะเหลือกี่คะแนนเนี่ย แหม อ่ะแล้วก็บอกไว้เลยนะคะว่าอย่าไปหาทำอะไรแบบนี้อีกนะวิชาอื่นก็ห้ามรับทำไม่ใช่วิชาครูคนเดียวเข้าใจไหม เข้าใจค่ะหนูไม่ทำแล้วค่ะแล้ววันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยร้อยสี่สิบแล้วค่ะโอ้โหทำให้เขาผิดด้วยไปคิดร้อยสี่สิบเลย ค่ะโอ้โห วันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหมเนี่ยแล้วครูจะตรวจยังไงอ่ะมาทุกคนไม่ต้องไปทำโทษหน้าห้องแล้ว ฉีกกระดาษมาเขียนโจทย์ข้อนี้ไป ยี่สิบจบ ทุกคนส่วนเธอก็หักยี่สิบคะแนนเหมือนเดิมนี่แหละเฮ้ยครูหนูขอทำแบบเพื่อนไม่ได้หรอ ไม่ได้ กฎก็คือกฎทำไป เร็วฉีกกระดาษมาเฮ้ย อารมณ์เสียจริงๆเลยมาเดี๋ยวบวกคะแนนให้ลีโมสักห้าคะแนนขอบคุณครับ เฮ้ยโหย น่าเบื่อจริงๆเลยลีโม่นะลีโม่ฝากไว้ก่อนเถอะ ทุกคนอย่าไปหาทำแบบนี้นะก็คือถามก่อนเลยว่าทุกคนเคยรับทำการบ้านกันไหมถ้าเคยรับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาด้วยนะอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ได้บ๊ายบายไปแล้วเฮ้ยอารมณ์เสียกับเด็กจริงๆเลย